สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่าน สมาชิกเที่ยวทั่วไทย byAlex นะครับ สวัสดีนะน้องๆ เพื่อนๆ แล้วก็ทุกๆ คนด้วยนะครับ สิ่งที่เห็นณตอนนี้ก็จะเป็น map sensor นะครับ map sensor ตัวเนี้ย ผมก็ใช้รถมา ก็ใกล้จะหมื่นโลแล้วเนาะประมาณ 7,000 กว่าๆแล้วแหละ สิ่งที่เห็นจาก map sensor ตัวนี้ก็จะเป็นคราบยางเหนียวเขม่าไอเสียที่มาเกาะตรง เซ็นเซอร์ข้างในนะครับ ที่เป็นหัวทองแดงหรือว่าหัวสีน้ำเงินนะครับ เป็นหัวไม้ขีดอ่ะ อันนี้เราก็ วิเคราะห์ได้เลยนะครับว่าน้ำมันเครื่องเราเริ่มเสื่อมสภาพแล้ว มันก็เลยเป็นคราบแบบว่าออกแห้งๆนะครับผม แล้วก็ค่อนข้างดำดำมะเมี่ยมเลย แล้วก็สันนิษฐานได้ว่ามันเริ่ม เสื่อมสภาพแล้วก็ใกล้ถึงหมื่นใกล้ถึงระยะเปลี่ยนแล้วแหละ นะครับ ทำให้ map sensor ตัวที่วัดอุณหภูมินะครับของอากาศเนี่ย มันเริ่มมีคราบเขม่าไฟปกคลุมดำๆนะครับทำให้การทำงานมันอาจจะผิดเพี้ยน การ boost ของเทอร์โบก็อาจจะนานขึ้นยาวขึ้นนะครับ ปกติมันก็ประมาณ วิเดียวนะครับ กดแล้วก็ ชาร์จประมาณแค่วิเดียวแล้วรถมันก็จะพุ่งไปเนาะ แต่ถ้ามันปกคลุมเยอะแบบเนี้ยแบบอย่างที่เห็นเนี่ย มันก็อาจจะชาร์จประมาณ 3-4 วินะครับรถถึงจะเคลื่อนที่ เมื่อเรากดคันเร่งเนาะตอนที่เรากดคันเร่งจะเร่งแซงหรือว่าจะใช้ความเร็ว เนี่ยมันจะมาปกคลุมแบบนี้แหละ เห็นได้ชัดเลยนะครับ อันนี้ก็ให้เรา อนุมานได้ง่าย ๆนะครับว่า มันใกล้จะครบหมื่นแล้วนะครับ น้ำมันเครื่องมันเริ่มดำเริ่มเสื่อมคุณภาพแล้ว นะครับ ก็ได้เวลาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ผมอันเนี้ย ผมก็ทำการล้างถอดมาล้างบ่อยมากๆเลยไอ้ map sensor เนี่ย ถอดมาล้างบ่อยมากๆเลย เพราะว่ามันดำบ่อยดำง่ายนะครับ ไอ้ตัวเนี้ย ทำไมถึงต้องถอดมาล้างบ่อยๆ ก็ง่าย ๆ ครับก็คือ มันก็จะช่วยให้อัตราเร่งของเราอ่ะมัน เร่งแซงได้ดีขึ้นได้เร็วขึ้นนะครับ ไม่ delay ไม่ lag อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็ ประมาณ ก็คือ1วิมันก็ออกแล้วครับ ไม่ถึง3 ถึง 4วิเนาะ นั่นแหละครับ เพื่อนๆสมาชิกทุกคนก็พยายามถอดไอตัว map sensor ของรถนะครับ ของ Ford Everest เนาะ ออกมาล้างบ่อยๆด้วยกันนะครับ ก็คือมันจะช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันด้วยนั่นแหละ อันนี้ก็ดีมากๆเลยประหยัดน้ำมัน อัตราเร่งได้ดีนะครับผมไม่กินน้ำมันแล้วก็ มันทำให้การเผาไหม้สมบูรณ์นะครับ โอเคแล้วมาพบกันที่คลิปวิดีโอต่อไปนะครับ